One, two, three, four.
สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็เป็น EP ที่ 3 แล้วนะคะ ที่เราจะย้ายจากฟุราโน่ไปโอตารุกันค่ะ
Outer space. That's where I'll see your face and have you with me.
ใครที่เช่ารถขับที่นี่ให้ระวังเรื่องกวางข้ามถนนด้วยนะคะ เพราะว่ากวางที่นี่เขาข้ามเหมือนหมาแมวบ้านเราเลยค่ะ
เฮ้ยโอเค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 เอาไปใกล้หน่อยตีกันใกล้ๆไหนไหนไหนโอเคโอเคมีข้างวะเอ้ยมีข้างบนอีกตัวหนึ่ง
นี่ตัว
มีข้างบนอีกตัวหนึ่ง Thank you very much
ภาษาอังกฤษทำไมไม่ใช้อ่ะ
ไม่รู้ว่าอันไหนมันคือเลกูล่าไง
โรงแรมที่เราจะพักกันในวันนี้นะคะ ก็คือโรงแรมแกรนด์พาร์คโอตารุค่ะ ซึ่งจะอยู่ห่างจากถนนคนเดินประมาณ 2 กิโลเมตร ห้องพักที่นี่มีขนาดถึง 32 ตารางเมตร และมีวิว 2 ฝั่ง คือฝั่งวิวเมือง และฝั่งวิวทะเลค่ะ เพื่อนนกบอกว่าฝั่งวิวทะเลนะคะ ช่วงเช้าจะสวยมาก เพราะได้เห็นคนจูงน้องหมาเดินเล่นด้วยค่ะ แล้วก็เห็นนกนางนวลเป็นร้อยตัวเลย หลังจากเก็บของเสร็จแล้ว พวกเราก็มาเดินเล่นที่ถนนคนเดิน ถนนซากายมาจิ เป็นแลนด์มาร์คอีกจุดหนึ่งที่ใครๆก็ต้องมาเดินค่ะ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากคลองโอตารุเลยค่ะ
I'm so glad that I'll have you with me. With you, I feel like I'm dreaming, but I'm awake, I'm not here sleeping. By my side, you give good company. Left and right, I'll keep
สำหรับนกนะคะ ถนนซากายมาจิ มีจุดถ่ายรูปสวยๆ แทบจะทุกมุมเลยค่ะ ให้ feel winter สุดๆ ไปเลย
To outer space.
เดินไปเดินมาเราก็มาเจอโอตารุ Music Box Museum หรือพิพิธภัณฑ์กล่องดนตรีโอตารุค่ะ เป็นสถานที่ที่อยู่ในอันดับต้นๆเลยนะคะ ที่ใครๆก็ต้องห้ามพลาดหากได้มาที่เมืองโอตารุค่ะ ที่นี่ไม่ได้เป็นพิพิธภัณฑ์อย่างเดียวนะคะ แต่สำหรับนกนะคะ ก็ถือว่าเป็นร้านขายกล่องดนตรีที่ใหญ่มากๆ กล่องดนตรีส่วนใหญ่นะคะ ก็จะสวยๆน่ารักทั้งนั้นเลยค่ะ แล้วก็มีกล่องดนตรีแปลกๆที่เราไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนด้วยค่ะ เย็นแล้วพวกเราก็เริ่มหิวแล้วค่ะก็ว่าจะไปนั่งร้านที่เรา list กันไว้
One, two, three, four.
แต่ก็ถูกสกัดจุดด้วยร้านย่อยๆอีกเพียบเลยค่ะ ร้านที่เราจะนั่งทานมื้อค่ำกันในวันนี้นะคะ ก็เป็นร้านอาหารแบบ local ที่คนญี่ปุ่นอาศัยอยู่ในเมืองนี้แนะนำกันเลยค่ะ ก็คือร้านโชไทคุไทชิ เป็นร้านที่คนไทยยังไม่ค่อยรู้จัก ร้านนี้นะคะ รสชาติดีราคาถูกและบริการดีในแบบฉบับคนญี่ปุ่นเลยค่ะ สำหรับใครที่อยากมาลองร้านใหม่ๆ และไม่ใช่ร้านเช็คอิน นกแนะนำร้านนี้เลยค่ะ มาที่นี่เราจะได้บรรยากาศ feel แบบ local คนญี่ปุ่นแท้ๆ
Just to get to you, I just wanted.
ส่วนรสชาติอาหารนะคะก็คืออร่อยมาก สดมาก แล้วก็ให้เยอะมากๆ
เล็กมากจนแบบ
เหมาะสำหรับ
จุ๋มจิ๋ม
พื้นที่มึงเท่าไหร่มึงได้เท่านั้นเลยอะ ข้าวเยอะว่ะ พี่ตี
สำหรับคนไทยนะคะ ถ้ามีน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยแล้วเนี่ยมื้อนั้นก็จะฟินมากๆเลยค่ะ
พื้นที่กูเท่าไหร่กูได้นะขนาดนี้จริง
อูนี่อูนี่
วันนี้นะคะ เราก็มีแผนที่จะไปเล่นสกีที่คิโรโร่แต่ก่อนไปเล่นนะคะ พวกเราก็แวะทานอาหารเช้าที่ตลาดปลาโอตารุกันก่อนค่ะ
Take my mind and run with you. You shine so bright in your blue suede shoes.
ไปเลยจ้าเดินเข้าไปในนั้นเลยค่ะ ตามไกด์นกไปเลยนะคะ เรามีเวลาอีก1 ชั่วโมงในการกิน
ที่นี่ที่ปลาเค็มมัน
ปลาเค็มก็ดีตอนแรกจะไก่ไปกินน้ำจิ้มพี่ป้อ
ไม่เอามา
ป้อไม่เอามา ผิดแผน แต่ไม่เป็นไร เชื่อกี้อาบน้ำพี่คิดถึงเลยนะชิมาเฮาเกะย่างกินกับข้าวนะ
โอ้โหที่นี่เค็มมากเลยคุก กูจำได้กูกินที่มาโฮเกะที่นี่แหละ
นกจำได้มันจะมีร้านป้ายแดงป้ายเหลืองอะนก
ก็มีอยู่สองร้านที่ดังอ่ะ
เออป้ายแดงป้ายเหลือง
อะไรคือป้ายแดง นี่คือป้ายแดง
ป้ายแดง อันนั้นป้ายเหลือง
ครับนกครั้งที่แล้วเรากินร้านตรงนี้นี่
ร้านนี้ใช่ไหมใช่มันอร่อย
ใช่ร้านนี้ ปลาเค็มมากเลยนะร้านนี้จำได้แม่นเลย
เนี่ยคนเต็มเลย
แต่ปลาของสดมันอร่อย
จะลองร้านเหลืองไหมนก วันนี้ร้านเหลืองพรุ่งนี้ร้านแดงไหม
ถ้าร้านเหลืองก็ไม่ต้องรอ
เออ
ร้านแดงรอ
เอาเด็ก
What's on your sleeve? And nobody can see right now.
พ่ออยากกินอะไรพี่ป้อ ขอให้เป็นของสุกด้วยพี่
Close your eyes.
หมดละ
โอเค ไปร้านเหลืองแล้วกัน ไม่งั้นจะแยกไหม คนที่นั่งเก้าอี้ก็นั่ง นั่งเที่ยก็นั่ง ก็ชิมาฮอกเกะ
พรุ่งนี้ลืมน้ำจิ้มไม่ได้นะ
ไม่ได้ลืม เดี๋ยวพอวันนี้มาหมดแน่
ถ้ามาวันนี้หมด
เพื่อนๆลงความเห็นว่าร้านนี้เสิร์ฟอาหารช้ามาก บางจานก็เป็นชั่วโมงเลยค่ะ แล้วก็ราคาค่อนข้างแพงไปหน่อย ดูสิคะเพื่อนนกหาวแล้วก็นั่งเท้าคางรอนานจริงๆค่ะ จากนั้นนะคะ พวกเราก็เดินทางขึ้นเขามาประมาณครึ่งชั่วโมงก็มาถึงคิโรโร่สกีรีสอร์ทแล้วค่ะ ราคาสกีลิฟต์ของที่นี่นะคะ one day จะอยู่ที่ 7,400 เยน 4 ชั่วโมงอยู่ที่ 5,900 เยน และ 6 ชั่วโมงอยู่ที่ 6,600 เยนค่ะ
To see you, I hope I will lose control. Love you every
สำหรับใครที่ไม่เล่นสกีสโนว์บอร์ดนะคะ ที่นี่ก็มีกอนโดล่าให้เราขึ้นไปถ่ายรูปสั่นกระดิ่งตามรอยในหนังเรื่องแฟนเดย์ได้เลยค่ะ ซึ่งตั๋วไปกลับเนี่ยก็จะอยู่ที่ราคา 3,000 เยนค่ะ
Right, we already know. And
อัน
ไอ้อ้วนตายยาก
แม่งชันไม่พอแม่งโค้งด้วย
need you now. I'm your queen and you the king right now. It's a kingdom, let's play it how you like.
ที่นี่นะคะก็จะมีเส้นสีเขียวสีแดงสีดำครบเลยค่ะ แต่สำหรับเส้นสีเขียวนะคะ ด้านบนก็จะค่อนข้างชันมาก อาจจะยากสำหรับ beginner ไปหน่อยค่ะ
Wanna last it forever. It's a sexy smile, looking forward to see you. I hope I won't lose control. Love you every night, no checking the time, just us loving you all night long. I can let you go, baby, it's the right we already know, and we feel it. I really do, I said the truth, we can't go any road. Need you now.
เส้นแดงของที่นี่นะคะ เพื่อนบอกว่าชันมาก
You make me feel alive.
ตีไม่ยืนเงี้ยตี
ไอ้เขียวอันไหนเขียวอะ
ไม่มีเขียว เป็นป้ายคลิปเอาเฉยๆนี่แดงหมดเลย
แต่นี่ไหลลงไปลงไป
นั่นแหละป้ายคลิปเอาให้ระวัง
ลงอันไหนอะ
ลงอันนี้ดีกว่า
อันไหน
Let's change the clothes we have a try. You know how you make me feel alive. Come close to me, I'm obsessed with your living kind of style. Don't you ever leave, step by my side. On my head, 'cause I don't have much time. I wanna hug you forever.
สำหรับลานสกีที่นี่นะคะ เพื่อนๆลงความเห็นว่าเล่นสนุกวิวสวย แต่คนก็ค่อนข้างเยอะไปหน่อยค่ะ แต่พอเย็นแล้วนะคะ คนก็น้อยลงค่ะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายของการเล่นสกีในทริปนี้นะคะ พวกเราก็เลยซื้อตั๋ว night ski กันต่อค่ะ ราคาของตั๋ว night ski นะคะ ก็จะอยู่ที่ 2,700 เยนค่ะ แล้วเพื่อนในกลุ่มนะคะ ก็อยากลองเล่นสกีเป็นครั้งแรกค่ะ เล่นแบบจริงจังเลย พี่แจ็คก็เลยอาสาเป็นคนสอนพี่นัทค่ะ
I miss that sexy smile, looking for.
สำหรับร้านนี้นะคะจะมีความชันอยู่ที่ 10 และ 6 องศาค่ะเหมาะมากๆสำหรับคนที่จะฝึกหัดเล่นสกีครั้งแรกนะคะสำหรับ beginner อย่างเรานะคะพอได้เล่นร้านนี้ก็ดูเหมือนเป็นคนเล่นสกีเก่งมากๆ
I miss that sexy smile, looking forward to see you. I hope I won't lose control.
สักรอบไหมสักรอบไหม เอ๊ะ
จากนั้นนะคะพวกเราก็มาร้านปิ้งย่างค่ะแต่เป็นร้านที่เราแบบบังเอิญเจอนะคะแล้วก็อร่อยมากๆที่ร้านนะคะก็จะมีเมนูเนื้อหมูเนื้อไก่และเนื้อวัวเลยค่ะ ร้านนี้มีชื่อว่าไดจินมอนค่ะสาวกกิมจิขอบอกเลยว่าร้านนี้อร่อยแบบสุดๆเลยค่ะคุณภาพเนื้อของที่นี่นะคะคือสั่งมาไม่หยุดจริงๆค่ะอร่อยมากๆแล้วความอร่อยนะคะก็ไม่ปราณีพวกเราเลยค่ะพอหารออกมาแล้วตกคนละ 8,000 กว่าเยนค่ะ
I saw them burning in the sky, then flicker out and fade into.
เช้าวันนี้นะคะพวกเราก็เตรียมย้ายเมืองไปที่เมืองซัปโปโรค่ะก่อนเดินทางนะคะพวกเราว่าจะทานอาหารเช้าที่นี่กันก่อนแล้วก็ plan กันว่าจะไปกินที่ร้านนารูโตะแต่พอไปถึงคือคิวเยอะมากก็เลยใช้วิธีสุ่มร้านเหมือนเดิมค่ะ
Get it off my mind.
สุ่มมาร้านแรกก็ขายแต่แซนด์วิชและขนมหวานเพื่อนๆในกลุ่มบางคนไม่กินก็เลยเปลี่ยนร้านค่ะจากนั้นก็ search หาร้านที่อยู่ใกล้ๆกันสรุปเราก็มาเจอร้านโซบะแบบ local ที่มีชื่อว่าโซบะอิชิฟุกุค่ะ ต้องขอบอกว่าอร่อยอีกแล้วว่า
This is そば湯。そば hot water.
อ๋อโซบะอ่าโอเค
And eat after, eat first.
After.
After after into
Okay.
อืม
drink. ไม่มันเป็นน้ำข้าว
ใช่
เข้าใจ
ให้มันเจือจางนะ
ไม่เอาไว้
เป็นน้ำจากโซบะ เป็นน้ำแบบโซบะ
ร้านนี้นะคะเขาเป็นโซบะทำสดและเส้นโซบะนะคะมีขนาดเล็กซูดแล้วคล่องคอสุดๆเลยค่ะโซบะที่นกสั่งนะคะจะทานคู่กับเนื้อเป็ดและซุปเป็ดขอบอกว่าซุปเป็ดนะคะรสชาติคือละมุนนัวมากๆเลยค่ะส่วนปริมาณโซบะที่เขาให้มานะคะตอนแรกก็มองหน้ากันแล้วแบบมองว่าจะทานไม่หมดค่ะสรุปก็คือหมดค่ะหมดแบบไม่รู้ตัวด้วยค่ะ
รวยแล้วมีเดียม ขอพี่ป้อก็มีเดียมเหรอ หมดอยู่แล้วพี่อย่าไปกลัว
สำหรับใครที่ list ร้านอาหารแล้วไม่ได้ทานนะคะเพราะคิวเยอะหรือร้านปิดลองเปิดใจมาทานร้านนี้ดูกันนะคะถือว่ารสชาติดีแล้วก็ราคาย่อมเยาด้วยค่ะนกแนะนำเลย
ผักมาได้เลยนะ
จากนั้นนะคะนกก็อยากกินวาราบิก็เลย search หาร้านขนมแถวๆนั้นค่ะ ก็ไปเจอร้านที่มีชื่อว่า otaru วากาชิโคโบยุกะค่ะ
วาราบิ ไหนวาราบิคือ
เป็นร้านขนมหวานญี่ปุ่นแบบดั้งเดิม
ที่มันต้องโรยกับไอ้ผงคีนาโกะอะไรด้วยอ่ะ
เออแต่มันหวานแล้วอะ พอแล้วนี่ก็มีอยู่แล้วผงมันมีอยู่แล้วนะ
อืม
แต่ว่าคนอาจจะชอบเข้มข้นใช่ไหม
แต่พอได้ทานแล้วนะคะ ก็รู้สึกว่าหวานมากๆเลยค่ะ สำหรับ EP หน้านะคะ ก็จะเป็น EP สุดท้ายของทริปนี้แล้วค่ะ ฝากเพื่อนๆติดตาม subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ